สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆมาดู ผักที่อ้อมเพาะเอาไว้นะคะ ก็อ้อมก็จะเพาะมี ในกล่องที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีพริกนะคะ พริกไทยของเรานะคะ เป็นพริกสวนของเราเนี่ยเนาะ ก็จะมีสองรุ่นเนาะ รุ่นแบบ เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ แล้วก็จะเป็นพริกที่เขาเรียกพริกอะไรเนาะที่จะออก เป็นพุ่มเป็นพวงหน่อยนะคะ ลืมชื่อนะคะ ขอโทษนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือนะคะ มะเขือเปราะด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ จะงอกขึ้นมา ทุกกระถางหรือยังเนาะ เรามาเปิดดูพร้อมๆกันเนาะ เดี๋ยวอ้อมก็จะ ดูนิดนึงว่ากระถางไหนเป็นกระถางไหนเนาะ อันนี้น่าจะเป็น มะเขือนะคะจะขยับไปก่อนเนาะ เรามาเปิด ที่เป็นกล่องสี <coughs> เทาๆนี้นะคะ ก็จะเป็น พริกที่เขาออกเป็นพุ่มๆหน่อยนะคะ ลืมชื่อนะคะ ว่าชื่อพริกอะไรเนาะ เราก็จะมาเปิดดูนะคะ ขยับมาใกล้ๆเนาะ โอ๊ย ตายแล้ว พังพังพัง พังเลยเพื่อนๆค่ะ ทำไงดี โอ้ย พริกอ้อมนะคะ หัวสักหัวขวำไปแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ย นี่คือการผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงของอ้อม <coughs> อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมา เดี๋ยวเขาขึ้นมาใหม่ อ่ะ แค่นี้ <coughs> อันนี้เป็นไรเปล่า โอ้ย เพื่อนๆ ไม่เป็นไร มันเกิดความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆ เพราะว่า <laughs> พื้นเขาไม่สม่ำเสมอนะคะ เวลาเราลากมาเราก็ลืมเนาะ นี่ค่ะ มาเริ่มต่อ อันนี้ก็หล่นลงไป <laughs> หล่นลงไปแล้วก็จะเป็นสภาพแบบนี้เนาะ ไม่เป็นไร อันไหนรอดขึ้นมาเราก็เอา อันไหนที่เขาไม่รอดขึ้นมาเราก็ไม่เป็นไร ตอนนี้อ้อมก็ จะวางเขาไว้แบบนี้เนาะ หาที่ แหย่ให้เขาลงไปก่อน <laughs> โอ้ยสงสารตัวเอง อุตส่าห์จะอวดเพื่อนๆอย่างสวยงามเนาะ มาเกิด อุบัติเหตุ accident กับผักเราสงัดเนาะอันนี้ก็คือ พริก ที่เป็นพุ่มเป็นพวงเนาะไม่รู้พริกอะไรอ้อมก็จะเปิดฝาแล้วนะคะก็จะเปิดฝาให้เขา โดนแสงนะคะตอนนี้ ก็จะมี3กระถางเนาะ อึ๊บ นี่2กระถางนะคะมองเห็นไหมคะเพื่อนๆมองไม่เห็นใช่ไหมคะอ๋อนี่ค่ะ อ้อมก็จะวางไว้ตรงนี้เนาะ ขยับไปอีกได้หรือเปล่า อึ๊บ จะได้ใกล้ๆจะได้มองเห็นเนาะ นี่ค่ะอ้อมก็จะวางไว้ตรงนี้เด้อ แล้วก็กระถางที่3นะคะ กระถางที่3เนี่ย กำลังออกมานะคะเพื่อนๆกำลังงอกออกมานะคะ กระถางนี้กำลังงอกออกมานะคะอ้อมก็จะปิดไว้ก่อนนะ กระถางนี้ยังงอกมาไม่เยอะอ้อมก็จะปิดกระถางไว้ก่อน เดี๋ยวก็จะซ่อนเอาไว้ข้างล่างเพื่อที่จะ เอามาทับเอาไว้ให้เขาแน่นๆเนาะ ส่วน สองกระถางนี้นะคะที่เขา งอกขึ้นมาประมาณนี้แล้วอ้อมก็จะเปิดไว้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือ อันนี้ก็จะเป็นพริกเหมือนกันนะคะเป็นพริกสวนนะคะ พริกชี้ฟ้าพริกของเรานะคะ นี่ก็งอกออกมาสวยงามนะคะ จะไม่ลากอีกแล้วกลัวล้มนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยก็งอกสวยนะคะ ก็จะวางไว้ตรงนี้ บังหรือเปล่าเอาวันนี้ออกก่อนเนาะ เนี่ย มากระถางต่อไป กระถางต่อไปต่อมานี่ก็ กำลังงอกเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ มองเห็นไหมคะเนี่ย อันนี้เป็นพริกนะคะเป็นพริก อ้อมก็จะเพาะ ต้นกล้าไว้ที่ระเบียงบ้านก่อนนะคะ ถ้าผักเราขึ้นมาโตพอสมควรที่จะลงสวนแล้วอ้อมถึงจะเอาไปลงสวนค่ะ ก็ดู กระถางต่อไปกระถางนี้ยังขึ้นไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ กระถางนี้ยังขึ้นไม่เยอะเราก็จะปิดฝาไว้ก่อนเนาะ กระถางไหนที่ ยังไม่งอกดีนะคะเราก็จะปิดฝาเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะให้เขามีความอบอุ่น เยอะนะคะเพราะว่ายังหนาวอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะ <coughs> นี่ค่ะ นี่ก็จะงอกสวยมากนะคะเป็นแบบ ไม่ห่างมากแล้วก็ไม่ถี่มากนะคะ ประมาณนี้สวยมากเลยค่ะ จะวางไว้ให้เขาโดนแดดนะคะแต่เขาจะได้ออกใบใหม่ออกมาเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็ งอกออกมานาน จน ต้นงอแล้วเพราะว่าขึ้นไม่ได้โดนไอฝาไอศครีมปิดไว้อยู่เนาะ นี่แล้วก็จะเปิด ให้เขาได้รับแสงแดดนะคะตอนนี้ ก็จะดูกระถางต่อไป กระถางนี้ก็ มีงอกขึ้นมา ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็กำลังงอกขึ้นมานะคะ ดูกระถางนี้ กระถางนี้ก็เช่นกันนะคะ เนี่ย กระถางนี้ก็กำลังงอกนะคะ แล้วก็จะมาเรียงกันไว้เนาะ ส่วนอันไหนที่ยังไม่งอกดีเราก็จะปิดฝาไว้เนาะเดี๋ยวค่อยปิดเดี๋ยวเปิดไว้ให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาปิดทีหลังเนาะ เราก็จะเอามาให้เขารับแสงแดดตรงนี้นะคะเพื่อนๆเรามาดูต่อไปเลยว่าเป็นกระถางอะไรบ้างบางทีเพาะไปแล้วก็ลืมนะคะเพื่อนๆว่ากระถางไหนเป็นกระถางไหนอะไรเป็นอะไรเนาะ เนี่ย อันนี้ กระถางนี้คือกระถาง มะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆนี่ ขึ้นมาแบบสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้มะเขือเนาะ เพราะว่าใบเขาจะไม่เหมือนกันกับพริกนะคะ ใบเขาก็จะออก มีเป็นขนๆด้วยนะคะถ้าเป็นมะเขือเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มะเขือนะคะ อุ๊ยร่วง เนี่ยค่ะมะเขือเปราะนะคะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะตอแหลนะคะมะเขือที่ลูกเล็กๆนะคะ เห็นขึ้นมาแค่ ต้นเดียวนะคะเพราะว่าเมล็ดเขานานแล้วค่ะ เมล็ดพันธุ์เนี่ย น่าจะ2 ปีได้แล้วมั้งคะก็เลยอาจจะหมดอายุเนาะ ก็เลยไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวมีกระถางนี้มีอะไร กระถางนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย เป็นมะเขือเปราะนะคะ ยังไม่ขึ้นดีเท่าไหร่เนาะ ก็กระถางนี้ อันนี้ก็ เป็นมะเขือเหมือนกันค่ะกำลังขึ้นมานะคะกำลังงอกขึ้นมาค่ะ เนี่ยค่ะก็ ทั้งหมดของอ้อมที่เพาะไว้ในช่วงนี้นะคะก็จะมีแค่พริกกับมะเขือนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อมจะพามาดูใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆพามาชมใกล้ๆเนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือนะคะกำลังงอกขึ้นมาค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือเหมือนกันค่ะงอกได้สวยงามมากนะคะสองกระถางนี้คือ งอกขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะคะเนี่ย ดูจากใบแล้วจากต้นแล้วนี่คือ งอกขึ้นมาแบบพร้อมๆกันเนาะ ส่วนกระถางอื่นๆก็ค่อยๆตามกันมาค่ะ ค่อยๆงอกตามกันมานะคะ เนี่ยก็คือ มะเขือนะคะอันนี้ก็จะเป็นพริกของเราเนาะ แล้วก็เลื่อนมาก็เป็นพริกค่ะ พริกของไทยเรานะคะเผ็ดมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ บางกระถางก็ขึ้นมาแบบสวยงามบางกระถางก็กำลังเริ่มโผล่นะคะ <laughs> แต่ โอ้ยเสียใจสองกระถางนี้จังเลยค่ะเนี่ย ที่ทำร่วงลงไปนะคะนี่ขึ้นงามมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าอ้อมทำหล่นนะคะ ก็เลยอยู่สภาพนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือ ผัก คือพริกกับมะเขือของอ้อมนะคะที่ เริ่มเพาะใน เดือนต้นเดือนเมษานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้ต้นโตแล้วก็จะเอาไปลงสวนนะคะ ก็จะ เพาะผักไปเรื่อยๆนะคะ ที่เพาะผักก่อนกับมะเขือก่อนเพาะพริกกับมะเขือก่อนนี่ก็เพราะว่า สองชนิดนี้เขาจะใช้เวลาเจริญเติบโตช้านะคะ ก็เลยต้องเพาะสองชนิดนี้ก่อน จากนั้นผักต่างๆก็จะ เริ่มทยอยเพาะมาค่ะ จะได้ทันกันเนาะจะได้ลงสวนพร้อมๆกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ